สวัสดีครับ BGFC After the Match วันนี้เป็นเกมแข่งขันที่แพทสเตเดียม นรกสำหรับทีมเยือนของการท่าเรือไทย เอฟ ซี วันนี้บางกอกไลฟ์ เอฟ ซี ต้องออกมาเยือนครับ สุภชัยคมศิลป์รับตำแหน่งเป็นกัปตันทีมครับในวันนี้ และเป็นการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครั้งแรกของนพพลปิตาฝ่าย รวมไปถึงปวินวัฒน์บุญยงครับวันนี้ได้รับบทเป็นเซนเตอร์ฮาฟยืนคู่กับวาเลรี่เฮียก วันนี้จอร์จี้ซิมาคุริเซ่ครับรับบทเป็นศูนย์หน้าคู่กับซารุตะฮิโรโนริ มาดูกันว่าเกมนี้บางกอกเอฟซีสามารถเก็บสามคะแนนออกจากแพทสเตเดียมได้หรือไม่ เริ่มเกมครับเป็นเจ้าถิ่นเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน จังหวะรุ้นทำประตูครั้งแรกเป็นของทีมเยือนครับยิงลูกนี้กฤษณะกันกินปัดออกหลังไปได้ เปิดเริ่มมาก็ได้ลุ้นเลยครับและ และลูกเตะมุมลูกนี้ของพงษ์พิพัฒน์คำนวณครับ เกือบจะเข้าประตูไปแล้วครับแต่กฤษณะกันกินยังปัดออกหลังไปได้ และจังหวะฟรีคิกลูกนี้ครับของกิตเจริญเลืองปานบอลเข้าหน้าต่างครับออกหลังไปครับ มีจังหวะลุ้นครับสำหรับ เจ้าบ้านวันนี้ในช่วงเริ่มเกม มีจังหวะลุ้นทำประตูหลายครั้งครับสำหรับทีมเจ้าบ้านแต่มาดูจังหวะการบุกครั้งนี้ครับของบางกอกกลาส สรันพรหมแก้วจ่ายบอลให้กับจอร์จี้ซิมาคุริเซ่ หลุดแผงหลังการท่าเรือไทยเข้าไปแล้วดวลเดี่ยวลูกนี้ยิงไปแต่ว่าติดขาของวลบแซ่จิ๋วครับ ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสำหรับบางกอกกลาส เอฟซีในวันนี้โอกาสเหน่งๆของจอร์จี้และจังหวะนี้โอรวสันหลุดเข้ามาแล้วยิงแต่กฤษณะกันกินครับยังล้มตัวรับบอลไว้ได้ทัน เป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของการท่าเรือไทยครับวันนี้โอรวสันและลูกนี้พงษ์พิพัฒน์คำนวณเปิดฟรีคิกเข้ามาเข้ามือกฤษณะกันกิน ก่อนที่จะหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ การท่าเรือไทย เอฟ ซี ศูนย์ บางกอกเอฟซี ศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมาครับมาดูจังหวะนี้ครับ ฟรีคิกของทางด้านของบางกอกกลาสวาเลรี่เฮียกวิ่งยิงอัดเต็มแรงลูกนี้บอลข้ามคานออกไป และลูกเตะมุมครับมิเชลนี่เปิดเข้ามา วันนี้หลุดมาถึงทางด้านของจอร์จี้แล้วยิงผ่านหน้าประตูครับ ทางด้านของกองหลังครับเคลียร์บอลมาเข้าทางผู้รักษาประตูครับรับไว้ได้ โอกาสเหน่งๆหลายครั้งครับวันนี้สำหรับจอร์จี้ และโอลาวสันครับปาดบอลเข้ามาหน้าประตู แล้วยิงลูกนี้กฤษณะกันกินยังปัดไว้ได้และตามมารับบอลไว้ได้ครับ เกมคู่นี้ครับผลัดกันลุกผลัดกันรับครับสนุกทีเดียว บอลมาทางด้านของโอลาวสันอีกแล้วนี่ปาดบอลเข้ามาแล้วชาร์จเข้ามาครับลูกนี้ก่อนที่จะทำบอลออกหลังไปเองครับ ทางด้านของอนุศักดิ์เหล่าแสงไทยลูกนี้ แล้วนี้ได้เปิดเข้ามาอีกก็มงแต่กฤษณะกันกินครับยังรับไว้ได้ครับ ครึ่งหลังมานี่รู้สึกว่าทางเจ้าบ้านจะได้ครองบอลเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ทางด้านของบางกอกก็ได้เสียวบ้าง มาดูฟรีคิกของเจ้าบ้านอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ยิงกฤษณะกันกินรับหลุดมือครับก่อนที่จะช่วยกันเคลียร์ออกมาครับลูกนี้ ฟรีคิกของพิพัฒน์คำนวณอีกครั้งหนึ่งลูกนี้แล้ว เคลียร์ออกมาจากเส้นประตูครับวาเลรี่เฮียก ผู้เล่นของการท่าเรือไทยครับมาประท้วงผู้กำกับเส้นครับบอกว่าลูกนี้เข้าไปแล้วแต่ผู้กำกับเส้นและผู้ตัดสินครับปฏิเสธครับบอกว่า ยังเข้าไม่เต็มใบครับสำหรับจังหวะเมื่อสักครู่และบุกอย่างต่อเนื่องยิงมุมแคบกฤษณะกันกิ่นยังล้มตัวรับไว้ได้ ครึ่งหลังนี้โอกาสเยอะมากครับสำหรับการท่าเรือไทยนี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะครับยิงไกลของพงษ์พิพัฒน์คำนวณ แต่ยังไม่สามารถผ่านมือกฤษณะกลั่นกลิ่นไปได้ครับในวันนี้ เป็นทางด้านของแบ็กซ้ายครับลูกนี้เติมเกมขึ้นมาเอง และผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นนั้นว่าการท่าเรือไทย เอฟ ซี และบางกอกกล๊าสครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชทั้งสองทีมกันครับ
เปลี่ยนแบตทั้งทีต้อง ทนด้วยแผ่นธาตุพิเศษสูตรเฉพาะของ จี เอส นานด้วยฝาสองชั้น double lid ชัวร์กับแบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่ง เปลี่ยนแบตทั้งทีอ่ะขอซีเรียสนิดนึง
เลือก จี เอส Double ทน นาน ชัวร์ จี เอส แบตเตอรี่เทคโนโลยีระดับโลก
ถ้าคุณคือคนที่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี นี่คือ ห้า เหตุผลที่คุณต้องทำประกันชีวิตอาวุโสโอเคกับ เอ ไอ เอ เหตุผลที่หนึ่ง เอ ไอ เอ รับประกันทุกกรณี ไม่ว่าสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้น เหตุผลที่สอง เอ ไอ เอ รับประกันว่าเบี้ยประกันถูกมาก เริ่มต้นแค่วันละ หก บาท หรือเลือกรับความคุ้มครองสูงสุดถึง สองแสน บาท โทรสมัครเลย ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เหตุผลที่สาม เอ ไอ เอ รับประกันว่าเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาไม่เพิ่มขึ้นตามอายุ โดยไม่ลดความคุ้มครองของคุณแม้แต่นิดเดียว เหตุผลที่ สี่ เอ ไอ เอ รับประกันว่าทุกคนสมัครได้ ไม่ว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไร เราไม่ปฏิเสธการสมัครแน่นอน โทรเลยครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เหตุผลที่ ห้า หลังสมัครแล้ว เอ ไอ เอ รับประกันว่าแม้สุขภาพคุณจะเปลี่ยนไปเช่นไร เราจะไม่ยกเลิกความคุ้มครองคุณ ให้คุณมั่นใจได้ว่าจะไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอน และถ้าคุณเป็นผู้หญิงยิ่งต้องสมัคร เพราะเบี้ยประกันถูกกว่าผู้ชายเฉลี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทรสมัครเลย ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก
รถใครอะ รถลุงอ่ะ
เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชีวิตใช้ต่างเหตุผล
ร่วมคืนความสุขส่งเสริมการท่องเที่ยว ความสุขสร้างใหม่ได้ถ้าเราช่วยกัน ใช้เวลาให้มีความสุข สนุกกับการทำดี เสน่ห์ง่ายๆที่ดูดี
แสนวิวแล้ว เย้
เบียร์เป็นเหตุให้พิการและเสียชีวิตได้
เมื่อหัวใจสิงห์หลอมรวม เสียงคำรามกึกก้อง กับชัยชนะที่โลกต้องจดจำ แชมป์ไม่ได้วัดกันที่คำพูด
Two Lions, One Pride.
One Pride สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
อ่าถือว่าพอใจนะครับถือว่าพอใจเด็กสู้แล้วก็ เล่นตามเทคนิคได้แต่ว่ามันมีด้วยสภาพสนามมันอาจจะฝนตกมาหลายวันมันอาจจะลื่น บางบางจังหวะเราก็ผิดพลาดบ้างแต่ก็เป็นธรรมดาของเกมฟุตบอลแต่ถ้าถามว่าโดยรวมแล้วนักฟุตบอลก็ทำตามจังหวะ ที่เราวางไว้ครับผม แต่ขาดประตู ครับผม อืมนี่ผมเคยบอกแล้วว่า <laughs> อย่างอันไหนผมไม่เห็นผมไม่ให้คอมเมนต์อันไหนผมไม่รู้ผมไม่นั่นเพราะนั้น สองตาของกรรมการเราไม่ไม่ได้โทษไม่ได้นั่นเพราะนั้น เราไม่ได้มองว่าเฮ้ยน่าจะเข้าหรือผมเป็นผมเป็นฝ่ายได้ผมก็อยากได้อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องว่ากันตามจริงถ้าเขาเห็นก็ค่อยว่ากันนะครับถ้ากรรมการเขาเห็นเราก็ว่ากันถ้าเขาเขาไม่เห็นมันชั่วแวบหนึ่งก็ไม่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 เป็นปัญหาครับผม
ต้องต้องบอกว่าเรา เราสู้ท่าเรือไม่ได้ นะครับ แต่โชคโชคดีโชคดีนะครับ แล้วก็อย่างคือ สภาพสนามด้วยนะครับ แล้วก็ท่าเรือเนี่ยแบบมีเขาเรียกว่านักเตะก็หายนะครับก็หายมากกว่านะครับ แล้วก็อย่างคือนักเตะ บี จี เองเนี่ย เอ่อมาเจอสภาพ สนามอย่างเงี้ยมันเขาไม่ถนัดนะครับเขาเขาผมยอมรับเลยว่ามันมันทั้งจับบอลทั้งการส่งบอล ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเลี้ยงนะครับส่งบอลง่ายๆก็เสียนะครับฟุตบอลระดับนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเหลือเชื่อนะครับมัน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  มันห่วย นะครับ บี จี เล่นห่วย นะครับนักเตะนักเตะเล่นห่วยนะครับ โค้ชก็มีส่วนด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็อาจจะมองว่าท่าเรือเนี่ยวันนี้ก็อาจจะ เรียกว่าเราน่าจะชนะง่าย แต่ลงมาเล่นแล้วจริงไม่ใช่นะครับนะครับ ตัวเหมรับผิดชอบด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ สามผลเราเราเปลี่ยนผู้เล่นเยอะนะครับเราเราเปลี่ยนผู้เล่นเยอะนะครับ แล้วก็อย่างคือ มันจะมีแมตช์วันที่ สิบเอ็ด นะครับเราเราก็เสี่ยงนะครับ ผมเองก็เสี่ยงที่จะใช้ผู้เล่นคิดว่าสามารถที่จะประคองเกมได้นะครับ แต่ว่าพอส่งไปแล้วจริงๆเนี่ยมันทำไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็ทำไม่ได้อย่างที่เขาต้องการเหมือนกันนะครับ เกมก็เลยออกมาสู้ไม่ได้วันนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าท่าเรือเล่นดีนะครับ มีความกระหายในเกมมากกว่านะครับ เพราะว่าท่าเรือเนี่ย คือคือมันไม่เหมือนทัวร์นาเมนต์อะไรที่ให้เล่นนะครับ ไม่เหมือนโตโยต้าไม่เหลือ เอฟ เอ ให้เล่นนะครับ งั้นเอ่อ pressure เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ทาง บี จี เองเนี่ยยัง ยังต้องเล่นกับชลบุรีวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่บอกตรงว่าไม่ง่ายนะครับ ถึงเราจะมีเอ่อหนึ่งลูกตุนไว้นะครับ แต่ว่าคิดว่าถ้าเราทำการบ้านเยอะนะครับ แล้วก็นักเตะมีสมาธิ ผมว่าวันนั้นเราก็น่าจะผ่านชลบุรีได้สบายนะครับ
คนมันใจเดียวกันเธอกับฉันจะต่อจะเติมเราจะทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิมด้วยใจ ด้วยใจเดียวกันที่รักเสมอฉันกับเธอก็เหมือนเงา เราจะกอดคอกันปั้นดินเป็นดาว ตลอดไป ไม่ว่าจะแพ้ชนะ ก็จะยอมรับความเป็นจริง ก็จะยังทุ่มเททุกสิ่งจะรัก